ชายคนหนึ่งชื่อสมชาย อยากอินเทรนด์กับเขามั่ง เลยถอยลำโพงอัจฉริยะมาตั้งไว้ที่บ้าน สมชายเสียงดังฟังชัดสั่งว่า เฮ้จ่า เปิดเพลงร็อกมันๆหน่อยสิ ลำโพงเงียบไปพักหนึ่ง แล้วก็ตอบกลับมาด้วยเสียงใสแจ๋ว ดิฉันไม่เข้าใจที่คุณบอกว่าเปิดเพลงร็อกมันๆค่ะ คุณต้องการให้ฉันเปิดเพลงล็อกกุญแจมันฝรั่งไหมคะ สมชายงง นี่มันภาษาอะไรวะเนี่ย ล็อกกุญแจมันฝรั่ง คิดไปคิดมา อ๋อ ลำโพงคงฟังผิดเป็นล็อกโพเทโท สมชายพยายามอีกครั้ง เสียงดังกว่าเดิม เฮ้จ่า ไม่ใช่ล็อกกุญแจมันฝรั่ง เปิดเพลงร็อก ROCK มันซันเฟย ลำโพงตอบกลับมาทันที ดิฉันได้ยินคำว่ามันซันค่ะ คุณต้องการให้ฉันสั่งซื้อไม้มันๆส่งที่บ้านตอนนี้เลยไหมคะ มีโปรโมชั่นลด 10% สำหรับสมาชิกพรีเมียมค่ะ สมชายแทบจะปาลำโพงทิ้ง ไม้มันมันมันคืออะไรวะ แล้วทำไมต้องมาเสนอขายตอนนี้ สมชายถอนหายใจยาวๆ เปลี่ยนแผน สั่งง่ายๆก็ได้วะ เฮ้จ่า วันนี้อากาศเป็นไงบ้าง ลำโพงตอบกลับมาด้วยความมั่นใจ วันนี้อากาศสดใส เหมาะแก่การลงทุนในตลาดหุ้นเป็นอย่างยิ่งค่ะ ดิฉันสามารถเชื่อมต่อคุณกับโบรกเกอร์ชั้นนำได้ทันทีค่ะ สมชายกุมขมับ นี่กูแค่อยากฟังเพลงกับถามสภาพอากาศนะโว้ย ไม่ได้อยากเป็นมหาเศรษฐี สุดท้ายสมชายเลยตัดสินใจเดินไปเปิดวิทยุเอง จบเรื่อง ลำโพงอัจฉริยะเหรอ เอาไปตั้งเป็นที่ทับกระดาษละกัน